เราจะนับให้เราไม่สับสน ถ้าคุณไม่นับเนี่ย คุณจะมั่วแน่นอนหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เทคนิคการฝึก speed แบบเนี้ยเขาเรียกว่าการ double เราจะเล่นในสเกลของ A minor นะครับ แต่ทีนี้เราจะเล่นเป็นแนวนอนของสายสายเดียวนะครับ เราจะเล่นที่สายหนึ่งนะ วิธีการเล่นก็คือเราจะเล่นเป็นหกพยางค์โดยการดีด double ไปสองครั้งจะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สองรอบเนี่ยมันจะครบหกตัวพอดี อ่าหนึ่งชุดต่อไปชุดที่สอง เลื่อนเข้ามาในสเกลของ A minor เป็นแนวนอน ทีนี้คือเราจะต้องฝึก pattern เดียวอะบล็อกบล็อกเดียวให้มันคล่องนะ ฝึกสองชุดไปก่อนอย่าเพิ่งไปเล่นเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะสับสนนะนับหนึ่งกับสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นับตัวแรกให้ลงจังหวะ หนึ่ง สอง เราจะเร่งจังหวะเพิ่มจังหวะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเริ่มจากช้าๆก่อนทีละนิดทีละนิด เราจะนับอย่างนี้หนึ่ง สอง หนึ่ง สองสลับเราจะนับให้เราไม่สับสนถ้าคุณไม่นับเนี่ยคุณจะมั่วแน่นอนนะ หนึ่ง สอง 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 พยายามโฟกัสที่ตัวหนึ่งกับตัวสองแล้วก็นิ้วไหนลงหนึ่งลงสองนี่จำให้มันแม่นเพราะว่านิ้วแต่ละคนไม่เหมือนกันเวลาการจับนะครับ ถ้าใครชอบในการฝึกโซโล่แบบนี้นะครับ ผมจะมีคอร์สชื่อว่าโซโล่เก่งแบบ Guitar Hero นะครับ คือจะสอนเทคนิคการเล่น speed picking sweep picking นะครับ legato เทคนิคที่จำเป็นต่อการโซโล่แบบ Guitar Hero ผมรวบรวมไว้ในคอร์สนี้ทั้งหมด มันจะเป็นผลดีต่อทักษะการโซโล่ทักษะการเล่นกีตาร์ของคุณมาก ๆ เป็นคอร์สออนไลน์ทบทวนซ้ำได้ตลอดชีวิต แคปรูปคลิปนี้นะครับส่งไปให้ทีมงานทาง inbox แล้วก็ไปขอราคาพิเศษกับทีมงานนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป ผมอาจารย์อาร์มสวัสดีครับ